เพชรพระอุมาภาคหนึ่งตอนไพรมหากาฬโดยพนมเทียน บทที่ 9 เบื้องนอกพวกลูกหาบแต่ละคนหน้าตาตื่นเลิกลักแสดงอาการหวาดหวั่นตะลึงและจับกลุ่มกันอยู่ที่ลานหน้าเต็นท์ ส่งเสียงพูดกันแซดอยู่เช่นนั้น ทุกคนมารวมกันอยู่ที่นี่หมด กำลังล้อมมุงดูเจ้าลูกหาบคนหนึ่งซึ่งยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ตรงกลางในขณะนี้ลูกหาบคนนั้นเป็นเด็กหนุ่มอายุประมาณ20 ปี อาการในยามนี้เห็นได้ชัดว่าความตกใจสุดขีดทำให้มองดูเหมือนคนเสียสติ นายเมยหัวหน้าลูกหาบซึ่งเป็นชายอายุวัย50อาวุโสกว่าพวกลูกหาบทุกคนกำลังสอบซักถามอยู่ซึ่งเจ้านั่นก็กระหืดกระหอบตอบด้วยอาการลนลานฟังแทบไม่เป็นภาษา จอมพรานสาวเท้าแหวกพวกที่มุงอยู่เหล่านั้นเข้ามาอย่างรวดเร็วทุกคนพอเห็นเขาก็หลีกทางให้ ภายหลังจากการสอบซักก็ได้ความแน่ชัดจากปากคำบอกเล่าของเจ้าเด็กหนุ่มลูกหาบผู้ตกอยู่ในลักษณะแทบจะช็อกในขณะนี้ว่ามันกับเพื่อนคู่หูชื่อเอิญได้ชักชวนกันไปแอบนั่งซุ่มดักยิงหมูป่าที่ธารน้ำเบื้องล่างเพราะได้สำรวจพบรอยไว้ก่อนแล้วเมื่อตอนบ่ายนี้ การไปนั่งซุ่มได้ไปนั่งเมื่อตะวันพลบค่ำที่แล้วมานี่เอง แต่แล้วระหว่างที่นั่งคอยหมูป่าอยู่ด้วยกันนั่นเองเจ้าเอิญซึ่งนั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของเจ้าปองก็ถูกอะไรชนิดหนึ่งซึ่งย่องเงียบมาทางเบื้องหลังกระโจนเข้าตะปบขย่ำ เจ้าปองคนเล่ายืนยันว่า มันหันมาทางเพื่อนเห็นเพียงแวบเดียวว่าเป็นเสือขนาดใหญ่มาก เอิญร้องออกมาได้เพียงคำเดียวก็ถูกลากคาบไปต่อหน้าต่อตาและมันก็ห่อแนบขึ้นมาจากริมธารน้ำที่นั่งซุ่มอยู่อย่างคนตกใจจนหมดสติ เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นหยกหยกนี่เอง และเรื่องสลดใจชวนสยองที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพราะเจ้าลูกหาบคะนองไม่ยอมเชื่อฟังฝ่าฝืนคำสั่งของเขาที่ประกาศห้ามไม่ให้ใครเตร็ดเตร่ออกไปนอกบริเวณแคมป์โดยไม่จำเป็นนั่นเอง รพินทร์หันขวับไปทางนายเมยหัวหน้าลูกหาบ ฉันสั่งห้ามแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้พวกเราออกไปนอกบริเวณแคมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตะวันตกดินไปแล้ว หัวหน้าลูกหาบเองในขณะนี้ก็หน้าซีดตัวสั่นขวัญเสียไปหมดพูดลิ้นพันกัน ผมสั่งห้ามมาแล้วครับเจ้านายไอ้สองคนนี่มันแอบหนีออกไปเองโดยที่ผมไม่รู้อยู่ไม่อยู่ก็เห็นไอ้ปงวิ่งร้องโวยวายขึ้นมาจากลำธารน่ะ เชษฐาชัยยันและดารินก็พากันวิ่งตามเข้ามาถึงในบัดนั้น เกิดอะไรขึ้น ทั้งสามถามเกือบจะเป็นเสียงเดียวกัน รพินจำเป็นต้องอธิบายให้คณะนายจ้างของเขาทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเร็วอย่างคร่าวๆดารินร้องอุทานออกมาอย่างตกใจเชษฐากับชัยยันก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเพราะไม่คาดฝันมาก่อน อย่าเสียเวลาเลยรพินตามกันเดี๋ยวนี้แหละ หม่อมราชวงศ์เชษฐาผู้เป็นหัวหน้าคณะพูดเร็วปรือวิ่งกลับไปที่เต็นท์รพินสั่งงานกับคนใช้ของเขาโดยเร็วไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นคณะของนายจ้างของเขาทั้งสามก็เตรียมพร้อมเชษฐาวิ่งกลับออกมาจากเต็นท์พร้อมลูกซอง FN กึ่งอัตโนมัติส่วนชัยยำกับดาริน ถือลูกซองแฝดกันคนละกระบอก ไฟฉายครบ รพินสั่งเสียให้เสยพรานของเขาเฝ้าอยู่แคมป์พร้อมด้วยลูกหาบทั้งหลายตัวเขาเองเกิดนายจ้างทั้งสามพร้อมกับนายเมยอันเป็นหัวหน้าลูกหาบและเจ้าปงผู้เผชิญกับเหตุการณ์มาสดๆร้อนๆพากันตรงไปที่ลำธารโดยเร็วโดยให้เจ้าปงเป็นคนนำไปชี้สถานที่เกิดเหตุ มันเป็นพุ่มไม้ทึบต่ำกว่าระดับที่ดารินลงมาอาบน้ำเมื่อตอนเที่ยงวันนี้เพียง50 เมตรเท่านั้น อันเป็นตำแหน่งที่ปงกับเอิ้นผู้เคราะห์ร้ายชวนกันมานั่งซุ่มดักยิงหมูป่า และเจ้าลายผีสิงย่องเข้ามาเล่นงานสิ่งที่เหลือไว้เป็นพยานหลักฐานสยดสยองก็คือปืนแก๊ปคู่มือของเอิ้น และกลักยาสูบที่ตกอยู่ข้างซุ้มไม้มีรอยเลือดเกลี้ยกระจาย ภายหลังจากก้มลงตรวจตราสำรวจร่องรอยเพียงอึดใจเดียวจอมพรานก็แน่ใจว่ามันจะเป็นเสือตัวอื่นไปไม่ได้นอกจากไอ้กุดนั่นเอง รอยที่มันย่องมาตามพื้นแฉะชิดกับธารน้ำฟ้องชัด ทุกคนครางออกมาเมื่อเห็นร่องรอยของลูกหาบผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกคาบออกไป นายเมยผู้เป็นหัวหน้าลูกหาบถึงกับสบถออกมาอย่างเจ็บแค้นส่วนเจ้าปงผู้ร่วมเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามตาตัวสั่นสะท้านหน้าราวกับศพ ไอ้กุดแน่ๆเชียวครับนายที่ลากเจ้าเอิ้นรอยของมันชัดอยู่นี่ เมยร้องออกมาภายหลังจากพิจารณาดูรอยตีนอันใหญ่โต ที่มีตำหนินิ้วขาดหายไปข้างหนึ่งนั้นเพราะกิตติศัพท์ของไอ้กุด และความร้ายกาจของมันย่อมจะเป็นที่รู้จักแพร่หลายกันมาก่อนเป็นอันดีในบรรดาพวกลูกหาบทั้งหลายเว้นไว้แต่พวกนั้นจะไม่รู้เท่านั้นว่าเสือร้ายผีสิงมาป้วนเปี้ยนติดตามขบวนการเดินทางอยู่ทุกฝีก้าวย่าง เพราะรพินและกลุ่มพรานของเขาซึ่งรู้ล่วงหน้ามาก่อนไม่ได้บอกให้ทราบเพียงแต่ออกกฎสั่งห้ามไม่ให้ออกนอกแคมป์อย่างเดียวเท่านั้น คำว่าไอ้กุด ทำให้คณะนายจ้างของเขาที่สงสัยมาแต่แรกนับตั้งแต่เกิดวิ่งเข้ามารายงานรพินเต็นท์แล้ว หันมาทางพรานใหญ่หมายความว่ายังไงกันถึงเรียกว่าไอ้กุด รพินก็จำเป็นอีกครั้งที่จะต้องอธิบายถึงเรื่องราวความเป็นมาของเจ้าเสือที่ได้รับสมญาว่าไอ้กุดให้บรรดานายจ้างของเขาฟัง ทั้งหมดพอทราบเรื่องตลอดก็พากันตะลึงงันไป คุณไม่ได้บอกให้พวกเรารู้ตัวก่อนเลยว่าไอ้วร้ายนี่ย่องตามคณะของเราอยู่ ชัยยันร้องออกมา ผมเห็นว่ายังไม่จำเป็นและกลัวว่าจะทำให้เสียขวัญความจริงถ้าทุกคนเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งผมเรื่องร้ายมันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่มันก็มีลูกหาบเคราะห์ร้ายของเราฝ่าฝืนเข้าจนได้เพราะความคะนองของมันถ้าผมบอกเรื่องนี้แทนที่พวกคุณจะมุ่งในการเดินทางหรือล่าสัตว์อื่นๆอย่างปลอดโปร่งก็จะมาคอยพะวงล่ามันอยู่ซึ่งทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยแล้วพิน ลูกหาบของเราฝ่าฝืนคำสั่งและเคราะห์ร้ายเองแต่ถึงยังไงเราก็จะไม่ยอมให้เหตุร้ายนี้ผ่านไปเฉยๆเราจะต้องเอาตัวมันให้ได้ไม่ว่าจะเสียเวลาสักเท่าไหร่ เชษฐาพูดเครียดๆแล้วนี่มามัวเสียเวลากันอยู่ทำไมทำไมถึงไม่ออกตามเดี๋ยวนี้ล่ะลูกหาบของเราอาจจะรอดก็ได้นะถ้าเราตามมันทัน ดารินพูดออกมาเร็วอย่างคนที่ไม่ประสีภาษาอะไรมาก่อน นอกจากสัญชาติแพทย์และผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อทราบว่าคนกำลังตกอยู่ในระหว่างอันตรายหล่อนเองตื่นเต้นอกสั่นในเหตุการณ์ยิ่งกว่าทุกคนเว้นแต่เจ้าปง ผู้ที่เห็นภาพกับตาที่ทำท่าเหมือนจะเป็นบ้าอยู่ในขณะนี้ ระพินหัวเราะหึหึเขาไม่ถือสาในคำพูดแบบไม่เข้าใจในเหตุการณ์ของหญิงสาว ชัยยันก็ตอบแทนมาว่า ตามนะเราต้องตามแน่แต่เรื่องที่จะช่วยชีวิตเอื้อนไว้เป็นไม่ต้องหวังหมอนั่นคงตายทันทีที่มันกระโจนขย่ำเป็นครั้งแรกแล้ว เราจะทำได้ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือตามศพเขาและตามล่ามันเท่านั้น ระหว่างที่จอมพรานยืนกัดริมฝีปากรีตาเหมือนจะใช้การใคร่ครวญอยู่เชษฐาก็หันมาถามว่า คุณจะเอายังไงรพิน ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดคุณชายคุณชัยยันและคุณหญิงกลับไปพักที่แคมป์เสียก่อนเถอะครับเรื่องนี้ขอให้เป็นภาระผมเอง คืนนี้ผมกับเกิดเพียงสองคนจะลองตามดูสำหรับศพคนของเราเชื่อว่าคงพบแน่ เขาพูดเคร่งขรึม ให้ผมกับเชษฐาไปกับคุณด้วยดีกว่า ชัยยันพูดโพล่งออกมาตามนิสัยแต่เชษฐาพูดอย่างไม่เหตุผลว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นนายจ้างและคนที่ถูกมันลากออกไปจะเป็นลูกหาบก็ตาม แต่เราก็ถือว่ามันเป็นหน้าที่โดยตรงของเราด้วยที่จะต้องจัดการกับไอ้เสือตัวนี้ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเรื่องของคุณคนเดียว ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วคุณละพิน เราจะยังไม่ออกเดินทางหรือทำอะไรทั้งสิ้นถ้าเรายังปรับไอ้กุดไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องแล้วแต่คุณถ้าคุณคิดว่าผมและชัยยันติดตามไปกับคุณด้วยจะทำให้เสียผลเราก็จะยอมปฏิบัติตามคำสั่ง แต่ถ้าไม่ขัดกันในข้อนั้นโปรดให้เราไปด้วยดีกว่าผมเองก็เคยตามเสือกินคนมาบ้างแล้วเหมือนกัน ตกลงครับถ้างั้นเราจะเริ่มตามกันเดี๋ยวนี้แต่ เขาหันมาทางหม่อมราชวงศ์หญิงดารินยังไม่ทันจะพูดอะไรหญิงสาวก็สวนขึ้นมาเสียก่อนสั้นๆให้ฉันไปด้วยคน เป็นครั้งแรกที่พี่ชายหันไปปรามน้องด้วยคำพูดที่เฉียบขาดจริงจังว่า น้อยต้องเชื่อฟังพี่สักครั้งกลับไปนอนซะดีกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเกะกะห่วงหน้าพะวงหลังเสียเปล่าๆและเสี่ยงโดยไม่จำเป็นมันกลางคืนเสียด้วย ดารินพยักหน้ายอมเชื่อฟังคำปรามโดยดี ในเวลาฉุกเฉินเช่นนี้ดูหล่อนจะเข้าใจอะไรได้ดีอยู่บ้างเหมือนกันไม่ดื้อดึงทำให้ถ่วงอะไรนัก รพินทร์สั่งให้เกิดนำหญิงสาวและเจ้าปงกลับไปส่งที่แคมป์แล้วให้กลับลงมาใหม่ ก่อนที่ดารินจะผละไปเขาก็ส่งไรเฟิลของเขาที่ถือติดมืออยู่ไปแลกกับลูกซองแฝดของหญิงสาวโดยฝากถือไรเฟิลกลับไปไว้ที่แคมป์ด้วย คุณหญิงบรรจุลูกอะไรไว้ครับโอโอบักทั้งสองลำกล้อง ขอบคุณครับ ถ้าบุญคำกับจันที่เราส่งให้ไปเอาวัวกลับมาถึงแคมป์คุณหญิงกรุณาบอกเขาด้วยว่าให้อยู่เฝ้าแคมป์ไม่จำเป็นต้องตามออกมา แล้วก็ให้แงซายคอยระวังสุมไฟหน้าเต็นท์อย่าให้มอด แงซายคงจะเป็นเพื่อนคุณหญิงได้อย่างดีจนกว่าพวกผมจะกลับมาและก็โปรดอย่ากังวลวิตกอะไรเลยนอนให้หลับเสียดีกว่า คุณคิดหรือว่าฉันจะนอนหลับเสือลากเอาคนของเราไปกินคนหนึ่งฉันถูกทิ้งให้เฝ้าเต็นท์คนเดียวโดยมีเพียงแค่แงซายเป็นเพื่อน ดารินพูดแล้วก็ผละออกเดินกลับขึ้นไปยังบริเวณแคมป์พร้อมกับเกิดและเจ้าปง รพินทร์หักลำกล้องแฝดสาวเออร์ที่ขอแลกมาจากหญิงสาวออกมาตรวจดูกระสุนเพื่อความแน่ใจอีกครั้งพบว่ามันเป็นลูกของเลมิงตันแบบโอโอบักซึ่งบรรจุลูกปลาย9เม็ดตรงตามที่ดารินบอกไว้ก็พอใจหักกลับคืนเข้าที่ พอเกิดย้อนกลับมาสมทบอีกครั้งภายหลังจากส่งดารินเรียบร้อยแล้วเขาก็เริ่มนำออกแกะรอยเจ้ามฤตยูแห่งไพรกว้างโดยมีเชษฐาชัยยันและนายเมยหัวหน้าลูกหาบตามมาอย่างกระชั้นชิด ทั้งหมดใช้ไฟฉายเดินทางขนาด8ท่อนส่องสำรวจดูตามรอยเลือดที่หยดเรี่ยไปเป็นระยะ และร่องรอยของศพที่ถูกลากไปกับพื้นซึ่งทำให้สังเกตเห็นได้ชัดสะดวกในการติดตามยิ่งขึ้น รพินทร์กับเกิดตรวจตามรอยและ คลำคืบหน้าไปส่วนเชษฐากับชัยยันส่องกราดไปตามละแวกใกล้เคียง ทุกคนล้วนใช้ปืนลูกซองทั้งสิ้นซึ่งเป็นปืนที่อำนวยผลอย่างที่สุดในการยิงกลางคืน และสำหรับระยะกระทันหันฉุกละหุกโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้ศูนย์คำนวณจากระยะเวลาเกิดเหตุซึ่งห่างกันเพียงไม่เกิน10 นาทีเป็นอย่างมากกับการที่เริ่มต้นออกติดตาม รพินทร์เชื่อมั่นว่าอย่างช้าภายในไม่เกินชั่วโมงข้างหน้านี้เขาจะต้องพบศพของเอิ้น เท่ากับที่อาจจะต้องเผชิญไอ้กุดพร้อมๆกัน หากมันไม่ทิ้งศพเล็บเพนหลบไปเสียก่อน ไม่มีใครปริปากพูดอะไรกันอีกเลยนอกจากรพินและเกิดผู้นำแกะรอยเลือดไปข้างหน้าซุบซิบหารือกันเป็นครั้งคราว รอยที่ลูกหาบเคราะห์ร้ายถูกเจ้าเสือสมิงลากออกไปนั้นผ่านเข้าไปในพงบนเนินสูงลงห้วยแห้งตอนหนึ่งแล้วก็ลากขึ้นสูงอีกบางตอนเป็นพื้นดินแห้งแข็งรอยนั้นก็เลือนหายไปแต่ตอนไหนที่มีซุ้มไม้เล็กๆและใบไม้ที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดก็เห็นเป็นทาง ไอ้กุดลากเหยื่อของมันไปด้วยพลังมหาศาลทีเดียวสังเกตจากพงไม้บางตอนที่หักราบ สำหรับเชษฐาและชัยยันถึงแม้จะไม่เคยเห็นตัวมาก่อนทั้งสองก็สามารถจะคำนวณได้จากรอยตีนว่ามันจะต้องเป็นเสือขนาดไม่ต่ำกว่า8 ศอก ไม่ต้องสงสัยเจ้าเอิญผู้เคราะห์ร้ายคงไม่มีโอกาสได้ดิ้นรนต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นคงจะถูกขย่ำขมงเหลวไปในทันทีที่มันโจรเข้าตะครุบ และถูกคาบไปในลักษณะไม่ผิดอะไรกับที่หนูถูกแมวลาก อึดใจนั้นเองรพินกับเกิดที่ส่องไฟแหวกพงไปเบื้องหน้าก็หยุดชะงักจับลำไฟฉายไปที่พื้นตอนหนึ่งผ้าขาวม้าเก่าๆผืนหนึ่งกองตกอยู่ที่นั่นรอยเลือดที่ขาดหายไปปรากฏเป็นหย่อมอยู่ที่นั่น นายเมยตรงเข้าไปหยิบผ้าขาวม้าผืนนั้นขึ้นมาแล้วก็หันมามองดูจอมพราน เราตามมาถูกทางแล้ว เสียงเชษฐาพึมพำเบาๆขณะที่ส่องไฟสำรวจไปรอบๆชัยยันเห็นพรานใหญ่ฉายไฟกลาดไปในระยะห่างอันเป็นภูมิประเทศทึบรอบด้านก็กระซิบถาม คุณลังเลอะไรเหรอ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะบุกขึ้นสูงต่อไปหรือว่าจะลากอ้อมไปทางริมห้วยนี่รอยมันหมดชะงักลงแค่นี้ รพินตอบเบาๆแล้วบอกให้เกิดขึ้นไปตรวจดูทางด้านบน ตนเองวกต่ำลงลำห้วยแห้งอีกครั้ง เชษฐาแยกตามไปกับเกิดและเมยส่วนชายยันตามรพินไปห่างประมาณ29จากตำแหน่งที่พบผ้าขาวม้าตกอยู่ลงมายังลำห้วยรพินก็พบยอมเลือดเข้าอีกเสียงชายยันพึมพำออกมาอย่างพอใจจอมพรานชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ดีดนิ้วโดยแรง 2-3 ครั้ง ในความเงียบเช่นนั้นเสียงของมันดังไปถึงพวกที่แยกไต่ขึ้นเนินสูงเป็นสัญญาณเรียก ดังนั้นอีกไม่กี่อึดใจเชษฐาเกิดและเมยก็บุกลงมาสมทบ แปลกจัง เสียงเชษฐาร้องออกมาอย่างตื่นเต้นเมื่อเห็นรอยเลือดซึ่งรพินส่องไฟให้ดูแทนการบอกด้วยวาจา บนโพนรกริมทางด้านโน้นเราก็พบป่าหักลู่เป็นทางไปเหมือนกันคล้ายๆกับว่ามันจะลากขึ้นสูง มันอาจลากขึ้นไปก่อนแล้ววกตามลงห้วยเป็นการพรางตาให้เขวไปว่ามันได้ขึ้นด้านสูงสังเกตดูที่ตลิ่งด้านนี้สิครับรอยดินทลายแล้วก็มีเลือดติดอยู่กับรากไม้นั่นแสดงว่ามันวกลงห้วยตรงนี้เอง พร้อมกับบอกพรานใหญ่กระดกลำไฟฉายส่องไปยังตลิ่งชันด้านขวามือ โอ้โห ไชยยันต์หรือมิฉะนั้นก็เชษฐาคนใดคนหนึ่งครางออกมาแผ่วเบาที่สุด มันไม่น่าจะมีสมองถึงขนาดนั้นเลยเราก็คนรพินไม่ได้พูดคำใดอีกออกนำต่อส่องไฟสูงและต่ำสลับกันสังเกตในระหว่างตลิ่งสองฟากและพื้นลำห้วยพอมาถึงบริเวณตลิ่งต่ำตอนหนึ่งเขาพิจารณาอยู่อึดใจเดียวก็ไต่ขึ้นตลิ่งทางด้านนั้นกราดไฟไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ครั้นแล้วบัดนั้นเองทุกคนที่ติดตามมาทางเบื้องหลังของเขาก็อุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกัน จากลำไฟฉายของรพินและคนอื่นๆที่สาดประดังเข้าไปรวมจุดร่างของลูกหาบเคราะห์ร้ายนอนอยู่ริมจอมปลวกใหญ่ห่างออกไปเพียง20 เมตร ทั้งหมดเคลื่อนเข้าไปอย่างรวดเร็ว ศพนั้นนอนอยู่ในลักษณะหงายตาทั้งสองเหลือกลานเบิกค้างรอยเขี้ยวฝังลงไปบนศีรษะตรงบริเวณท้ายทอยด้านหลังกระดูกคอต่อหักสิ่งที่หวาดเสียวที่สุดก็คือ แผ่นท้องถูกกัดเวอะวะเครื่องในทะลักเรี่ยราดออกมาและบางส่วนของเครื่องในเหล่านั้นก็ขาดหายไป ตัวของเขายังอุ่นๆอยู่ด้วยซ้ำ พื้นตอนนั้นแห้งแข็งก็จริงแต่รอยตีนของเจ้าสมิงร้ายปรากฏอยู่รอบๆตัวศพอย่างชัดเจน เพราะมันเหยียบย่ำเลือดไว้อาจไม่เกิน5 นาทีนี้เองที่มันพระจากซากไปอย่างนกรู้เมื่อได้กลิ่นของฝ่ายติดตาม ระยะที่ค้นพบศพและตำแหน่งที่ตั้งของแคมป์มันอยู่ในรัศมีที่ห่างกันไม่เกิน1 กิโลเมตรเป็นอย่างมาก และกินเวลาทั้งสิ้นในการแกะรอยเลือดเพียงครึ่งชั่วโมงเศษเท่านั้น มันเพิ่งพละซากไปหยกๆนี่เองตอนที่พวกเราเดินอยู่ในลำห้วยรพินพูดต่ำๆสาดไฟฉายกลาดไปเป็นวงกลมสำรวจบริเวณ เกิดกับเมยก็แยกกันออกไปส่องหารอยทิศทางของมันคนละทาง คุณคิดว่าคืนนี้มันจะย้อนมาที่ซากอีกไหม เชษฐาถามลีตามองดูศพของเอิ้นอย่างสังเวชบทกรามแน่น ถ้าเป็นเสืออื่นๆมันจะต้องย้อนกลับมาแน่ครับถ้าไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้หรือวันต่อๆไป แต่สำหรับไอ้กุดผมยังบอกไม่ได้ความฉลาดของมันเกินเสือธรรมดา เจตนาของมันก็เป็นเจตนาร้ายที่มีต่อคนไม่ใช่เพียงแค่จะหาอาหารอย่างเดียว ผมเชื่อว่ามันอาจจ้องคอยเล่นงานพวกเราคนอื่นๆอีกต่อไปโดยไม่คำนึงถึงซากนี่ก็ได้นิสัยของมันเป็นอย่างนั้น มันไม่มีทางอะไรจะดีไปกว่าลองเสี่ยงนั่งเฝ้าดู ไชยยันต์ว่า ก็เห็นจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่การนั่งซุ่มเฝ้าซากเราจะอยู่กันหลายคนไม่ได้อย่างมากที่สุดก็แค่2 คนเท่านั้นสำหรับใจผมผมต้องการนั่งเพียงคนเดียวเท่านั้น จอมพรานตอบ2 คนดีกว่าคุณเลือกเอาได้ในระหว่างผมหรือไชยยันต์ อย่างน้อยที่สุดคนหนึ่งส่องไฟอีกคนหนึ่งยิงก็ยังดีเราต้องการความแน่ใจที่สุดเพราะรายการนี้เราไม่ถือเป็นการกีฬาและต้องไม่ให้พลาดเลย หม่อมราชวงศ์เชษฐาเสนอความเห็น โดยแท้จริงรพินต้องการจะเฝ้าไอ้กุดเพียงคนเดียวเพื่อจัดการกับมันให้เด็ดขาดลงไป หากมันย้อนกลับมาที่ซากอีกครั้ง แต่เขาอ่านใจนายจ้างของเขาทั้งสองคนออกทั้งเชษฐาและชัยยันมีความประสงค์อย่างแรงกล้าเหลือเกินในการจะร่วมพิชิตเจ้าสมิงร้ายด้วยจึงไม่อยากขัดใจ ตกลงครับ เราเฝ้าสองคน แต่สำหรับคุณชายกับคุณชายยันตกลงกันเอาเองว่าใครจะเฝ้ากับผมในคืนนี้ เราจะผลัดเวรกันเฝ้าทีละสองคน คือคืนนี้ผมเฝ้ากับใครสักคนหนึ่งก่อน พอรุ่งเช้ามันยังไม่เข้ามาที่ซากก็จะกลับ และอีกคนหนึ่งก็จะมาเฝ้าคู่กับพรานคนใดคนหนึ่งของผมสลับกันไปเพราะเราไม่รู้ได้ ว่ามันจะย้อนมาที่ซากในเวลาไหน แต่สำหรับการเฝ้าคืนนี้เสี่ยงหน่อยเพราะเราต้องนั่งซุ่มเรียกว่าอยู่ในระดับพื้นเดียวกับมัน เพราะถึงยังไงเสียก็ขัดห้างไม่ทันแน่แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เราก็จะขัดห้าง สองสหายมองดูหน้ากันชัยยันพยักหน้า เอาว่าคืนนี้แกเฝ้ากับคุณรพินก็แล้วกันพรุ่งนี้ฉันกับเกิดจะมาเปลี่ยนเวร เชษฐาส่งมือให้จับ ตกลงคืนนี้แกกลับไปนอนให้สบายซะก่อนเถอะ รพินดีดนิ้วเรียกเกิดกับเมยเข้ามาสั่งความ แล้วให้ทั้งสองนำชัยยันเดินทางกลับไปยังแคมป์ เมื่อพวกนั้นแยกลงห้วยเดินกลับไปเขากับเชษฐาก็ช่วยกันสำรวจหาที่นั่งซุ่มและหารือกันอีกครั้ง รพินงัดเชือกร่มที่แขวนติดเอวมาออกมาผูกขาศพไว้ปลายข้างหนึ่งไปผูกไว้กับโคนไม้ต้นขนาดขาอ่อน กันไม่ให้ไอ้กุดหรือเสือตัวอื่นๆมาคาบศพลากเพ่นหายไปได้โดยสะดวก เพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็จะต้องติดเชือกที่ผูกมัดไว้พอจะประวิงเวลาจังหวะชะงักให้ยิงได้ทัน เชษฐาเลือกได้โคนไม้ใหญ่ขนาด10 คนโอบต้นหนึ่ง มีรากที่โคนต้นยื่นออกมาเหมือนผนังกั้นห้อง จนทำให้บริเวณภายในซึ่งกว้างประมาณ2 เมตรมองดูเหมือนโพรงและเบื้องหน้าในระหว่างโคนไม้กับศพนั้นก็มีซุ้มไม้บางๆกั้นอยู่แทนบังไพรไปในตัว ระยะห่างจากศพประมาณ30 เมตรหันหน้าไปทางลำห้วยรพินเห็นพ้องด้วยเพราะตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้ว เท่าที่เลือกได้ในขณะนี้ส่วนที่จะอำนวยความปลอดภัยที่สุดก็คือ ด้านหลังหันเข้าหาโคนไม้ใหญ่โดยหมดห่วงว่าอะไรจะย่องมาทางด้านหลังนอกจากคอยเพ่งระวังด้านหน้าอย่างเดียว เขาให้เชษฐาเข้าไปนั่งอยู่ก่อน ตนเองชักมีดโบวีออกมาตัดละซุ้มไม้ที่ขวางหน้าอยู่พอให้มองเห็นภาพศพและบริเวณใกล้เคียงได้อย่างถนัดตากว่าแรก แต่ก็ไม่ถึงกับโปร่งโล่งนักเอากิ่งไม้ที่ตัดสะไว้ในส่วนที่จะใช้อำพรางและก็เข้ามานั่งซุ้มคู่กับเชษฐา โดยตนเองนั่งลึกเข้าไป และเยื้องไปทางด้านขวามือของเชษฐาให้เชษฐาล้ำหน้าเยื้องไปทางซ้าย ผมจะเป็นคนส่องไฟนะครับคุณชายเป็นคนยิงรพินทร์กระซิบนัดแนะ จะเหมาะหรือ ผมส่องให้คุณดีกว่ากระมังผมไว้ใจฝีมือของคุณมากกว่าตัวผมเอง การที่ผมขอนั่งเฝ้าอยู่ด้วยไม่ได้หมายความว่าผมอยากจะเป็นคนยิงมันด้วยมือตนเองหรอกนะผมเพียงแต่ต้องการร่วมเหตุการณ์อยู่ด้วยเท่านั้น ผมต้องการให้คุณชายเป็นคนยิงครับและผมก็เชื่อมือคุณชายเต็มที่เท่าๆกับตัวผมเอง จอมพรานพูดหนักแน่นเชษฐายิ้มเอื้อมมือมาจับแขนเขาบีบหนักหน่วงอย่างรักใคร่พอใจ ถ้างั้นก็ตามใจไหนทดลองส่องไฟสิ รพินทร์สาดแสงไฟออกไปและเชษฐาทดลองยกปืนขึ้นประทับ ถนัดไหมครับถนัดที่สุด อย่าว่าแต่ลูกซองเลยต่อให้ไรเฟิลผมก็ยิงได้ถ้ามีคนส่องไฟดีๆอย่างนี้เอาละดับไฟ พรานใหญ่ดับไฟทุกสิ่งทุกอย่างจมอยู่ในความมืดยิ่งกว่าเหวนรก และสงัดเงียบเชียบ นานๆจะได้ยินเสียงใบไม้ร่วงลงมากระทบพื้นแสกสาก เสียงจักจันเรไรและสัพพสำเนียงสัตว์ป่าที่ร้องแว่วตามลมมาแต่ไกล นักล่าสัตว์ทุกคนย่อมจะทราบดีว่าต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของการสงบสติอารมณ์นั่งรอด้วยประสาทที่ตื่นไว้พร้อมเป็นการรอชนิดที่กำหนดเวลาแน่นอนไม่ได้ทีเดียว เชษฐาควักบุหรี่ออกมาคาบแต่แล้วก็ชะงักคล้ายจะนึกขึ้นมาได้ขยับจะเก็บตามเดิมแต่รพินทร์ขีดไลเตอร์ป้องส่งมาให้ สูบเถอะครับไม่เป็นไรหรอกผมเชื่อว่าขณะนี้มันคงไม่ได้ป้วนเปี้ยนอยู่ในละแวกนี้แน่ๆ ถ้ามันจะย้อนกลับมาก็คงในราวใกล้ๆรุ่ง อดีตนายพันโทหัวหน้าคณะเดินทางจุดสูบและส่งไปให้เขาตัวหนึ่ง ถามจริงๆเถอะตามความรู้สึกของคุณไอ้กุดมันจะย้อนมาในคืนนี้ไหม อย่างที่ผมบอกแล้วนั่นแหละครับถ้ามันจะมาอีกครั้งก็ตอนตี 4 ตี 5โอกาสของเรามีอยู่ในระยะนั้นเอง แต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกินมันฆ่าคนของเราอย่างเจตนาไม่ได้ฆ่าเพราะหิวเพราะฉะนั้นเรื่องการวกกลับมาที่ซากจึงหวังได้น้อยเหลือเกินร้ายกาจเหลือเกินนะไอ้เสือตัวนี้ไหนคุณบอกว่าไอ้ตัวเดียวกันนี่เหรอที่คุณเคยนั่งซุ้มส่องไฟให้คุณอำพลและเขายิงพลาด ครับไอ้ตัวนี้แหละเหตุการณ์มันเหมือนขนาดนี้ไม่มีผิด ผมกับคุณอำพลนั่งเฝ้าซากของคนที่มันกัดตายก็เป็นคนของคุณอำพลนั่นแหละครับ ผมเป็นคนส่องไฟคุณอำพลเป็นคนยิงผมเตือนแกแล้วว่าควรจะใช้ลูกซองดีกว่าแต่แกไม่เชื่อล่อดีจุด470 double rifle ของแก มันได้รับสมญาว่าไอ้กุดมาตั้งแต่ครั้งที่คุณอำพลยิงนั่นแหละครับ คุณอำพลได้นิ้วข้างหนึ่งของมันไปไว้ดูเป็นที่ระลึกในขณะเดียวกับที่ใครต่อใครอีกหลายคนก็ถูกมันกัดตายไม่หยุด เวลาผมออกตามมันจริงมันก็หลบชนิดที่รอยก็ไม่ยอมให้เห็น นึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามาคราวนี้มันจะย่องตามคณะของเรา ความจริงผมก็จะเพิ่งมารู้ตัวเมื่อคืนวานนี้เอง เพราะพบรอยที่ริมลำธารและพรานของผมสองคนก็เห็นมันชัดๆทีเดียว พวกนั้นเพิ่งจะมาบอกผมเอาในตอนค่ำต้องฟาดมันให้อยู่รพินถ้ายังไม่ได้ตัวเรายังไม่เดินทางต่อ เชษฐาย้ำหนักแน่นอีกครั้ง โปรดติดตาม เพชรพระอุมาภาคหนึ่งตอนไพรมหากาฬโดยพนมเทียน ในบทที่10เป็นตอนต่อไปโชคดีสวัสดีครับ